หากคุณไม่มีเลื่อยไฟฟ้าใช้สะดวกที่บ้าน ห้ามพลาดโปรโมชั่นโรงงานครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะสับไม้หรือสับต้นไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดวัสดุก่อสร้าง เลื่อยโซ่ลิเธียมเยอรมันรุ่นนี้ ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊กแบตเตอรี่ลิเธียมความจุใหญ่ ใช้งานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่งพลัง โซ่หมุนหนึ่งครั้ง เทียบเท่ากับการตัด สองร้อย ครั้งด้วยเลื่อยทั่วไป ทำงานทั้งวันไม่มีเบื่อ โปรโมชั่นของโรงงานในวันนี้ จัดส่งถึงบ้านฟรี ใช้งานไม่ได้คืนเงินเต็มจำนวน สั่งซื้อวันนี้แถมเครื่องมือครบชุด ราคาเดิม ห้าเก้าเก้าเก้า ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทเท่านั้น สั่งวันนี้ของถึงพรุ่งนี้ แต่ละชิ้นใช้ดี ตัดเหล็กเหมือนตัดโคลน ทนทานนาน สิบ ปีไม่แตกหัก การรับประกันของผู้ผลิตเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เปลี่ยนใหม่หากเสียหาย ตัดต้นไม้ใหญ่ใน สาม วิ เลื่อยตัดโลหะทำจากเหล็ก sk ห้า ขอบไม่ม้วนไม่แตก การทำงานประหยัดแรงงานมากกว่าเดิมมาก ตอนนี้โปรโมชั่นโรงงานของเรา เลื่อยโซ่ลิเธียมราคาต่ำสุด เหลือเพียง สามร้อย ชิ้น พลาดต้องรออีกปี